ครับวันนี้ลูกค้าก็ สั่งกบเนื้อครับระบุมาต้องเป็นบ่อดินนะครับ นี่ครับก็จะเป็นกบเนื้อของบ่อ บ่อเรานะครับท่านผู้ชมนี่ ยังมีอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมยังมีอีกเยอะนะครับ อย่างที่ลูกค้าระบุมาเป็น กบเนื้อบ่อดินนะครับ ก็เพราะว่ากบสะอาดนะครับแล้วก็ คือมีกลิ่นของกบนะครับ จะคล้ายๆกบนาว่างั้น นะครับอันนี้เป็นคำ เสียงคอมเมนต์มานะครับเสียงจากของลูกค้าเองนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ใส่พอดีกินพอดีนะครับ แล้วก็เลี้ยงกบบ่อดินเนี่ยก็คือจะโตไวนะครับ เพราะกบได้นอกจากกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ ก็จะได้กิน ดินไปด้วยนะครับกบนี่กินดินนะครับกินดินไอ้นี่เป็นดินเหนียวเนาะเราทำกบบ่อดินนะครับ เป็นดินเหนียว แล้วก็กินแมลง นะครับที่อยู่ บนดินนะครับแล้วก็ ก็จะมีแมลงวันทองนะครับ ด้วยนะครับแมลงวันทองนี่ก็จะมาชอบมากินกระเพรานะครับต้นกระเพรา ที่อยู่ในคอกเนี่ยท่านผู้ชม ก็จะมีต้นกระเพราเห็นไหม ที่อยู่ใน เนี่ย ก็จะเข้ามากิน นะครับ เนี่ยเราท่านผู้ชมลอง อพอดีผมถ่ายไปด้วยเนาะก็คือลอง ตัด ใบมายอด แล้วก็ถูๆนะครับถูๆแล้วก็โรย นะครับ แมลงวันทองนี่ก็จะเข้ามา เต็มเลยเต็มแล้วกบก็จะกินนะครับเป็นโปรตีนสูงเหมือนกัน ก็เป็นการลดต้นทุนนะครับ นี่ นี่ นี่ครับสังเกตนะครับนี่ อันนี้ก็จะแล้วแต่ความชอบนะครับท่านผู้ชม บางที อ่า ส่วนใหญ่ของบ่อกบของผมเองนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ สำโรงใหญ่ นะครับตำบลหินปัก อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็เบอร์โทรนะครับจะโทรมา สั่งลูกอ๊อดกบ หรือว่าลูกกบหรือว่ากบเนื้อ หรือว่ามาขอคำปรึกษาแนะนำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับประสบการณ์ดีๆ นะครับ ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะครับก็ โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ของช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ของเราก็จะมีบริการ หลังขายด้วยนะครับก็จะ สอบถามลูกค้านะครับว่าบางทีลูกค้ามีปัญหาอุปสรรคนะครับโดยเฉพาะมือใหม่บางทีมือเก่าก็ยังมีปัญหานะครับในการเลี้ยงกบนะครับเพราะว่าการเลี้ยงกบเนี่ยคือ ปัญหาเนี่ยไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ก็จะศึกษาเรียนรู้ไป ไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าเราได้ เจอปัญหาแล้วเราแก้ปัญหาเราก็จะมีประสบการณ์นะครับอันไหนที่เราเจอแล้ว นะครับอันไหนที่เราเจอแล้วก็ ก็จะเป็นประสบการณ์แล้วทีเนี้ยเราก็เจอปัญหาแบบเดิมเราก็สามารถแก้ได้แล้วเนาะ นะครับลูกค้าก็จะเอาไปทำกับข้าวนะครับก็ นี่ครับการเลี้ยงบ่อกบบ่อดินแบบง่ายๆเลยนะครับประหยัดพื้นที่ประหยัดน้ำ นะครับนี่เห็นไหม นี่แล้วก็ได้ปุ๋ยด้วยนะครับให้พืชผักสวนครัวด้วยเพราะมูลกบ นี่ น้ำพวกนี้ไปรดผัก ได้นะครับเพราะมูลกบก็เป็นปุ๋ย นะครับ นะครับ ก็ นะครับ ก็ลองไปเลี้ยงดูนะครับท่านใดที่สนใจที่จะสร้างอาชีพนะครับในการ เลี้ยง พ่อพันธุ์กบนะครับอย่างน้อยถ้าท่านที่ชื่นชอบในรสชาติของกบเนี่ยก็ สามารถทำได้เช่นกันนะครับลองเพาะเลี้ยงเอาไว้กินเองก่อนนะครับให้เรียนรู้มีประสบการณ์กันก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็เหลือเราก็ไปขายเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลงทีละเยอะนะครับเพราะลงทีเยอะเราไม่ยังไม่รู้ปัญหาบริษัท นะครับเรายังไม่มีประสบการณ์เนี่ยอาจจะ ผิดพลาดได้นะครับ ให้ทีละน้อยก่อนนะครับ นี่ ดูบ่อของผมก็ นี่ก็เป็นกระชังเก่านะครับ นะครับก็จะเป็นกระชังเก่า นะครับเอามาประยุกต์ใช้นะครับมีไม้เก่าๆนะครับเอามา ติดมาเสริมมาเติมมาแต่งนะครับอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถใช้เลี้ยงกบได้เช่นกัน นะครับก็เป็นการลดต้นทุนนะครับ ในการเพาะเลี้ยงกบเนาะ อันไหนเราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับ อ่า นี่ นะครับ ทีนี้ก็จะจับนี่ครับ ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคครับมีอะไรดีๆก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ